ประเด็นนี้เลยนะคะที่เราเปิดไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วสวมบัตรประชาชนน่ะ
นี่ ครับผม
ไปกันที่งานเผาศพที่นนทบุรีใกล้ๆนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะกำลังจะเผาอยู่แล้วแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดูว่าเอ๊ะชื่อที่มายื่นขอรับสิทธิ์ในการเผาศพเนี่ยกับชื่อที่อยู่ในงานศพมันไม่ตรงกันมันเกิดอะไรขึ้นก็เลยชะงักไว้ก่อนอย่าเพิ่งเผาขอตรวจสอบก่อนค่ะ
อ้าว หลวงพ่อกำลังจะวางผ้าไตรทางด้านของคนมางานกำลังจะวางดอกไม้จันทร์เจ้าหน้าที่บอกว่าหยุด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 ทุกคนต้องหยุดก่อน โอ้
หัวจะปวดนะคะคือเจ้าของร้านรับจัดงานศพย่านนนทบุรีเนี่ยถึงขั้นออกมาโพสต์ขอโทษเจ้าของบัตรประชาชนตัวจริงนะคะก็ไปขอโทษกันในเพจช่วยเหลือศพยากไร้เพราะทราบว่าศพที่ทางร้านจัดงานให้เนี่ยมีการสวมบัตรประชาชนคนเป็นนะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปพบกับเจ้าของร้านเพื่อสอบถามที่มาที่ไปเขาบอกว่านายจ้างคนหนึ่งเนี่ยถือเอกสารรับรองการตายชื่อว่านายจิตรกรมาขอความช่วยเหลือจากร้านอยากจะให้สนับสนุนโลงศพและดอกไม้หน้าศพหลังจากจัดเตรียมข้าวของให้ทางร้านก็ไปที่วัดที่ตั้งศพแต่ก็งงอะค่ะว่าเอ๊ะไอชื่อที่เอาเอกสารมาให้เราอะกับชื่อบนรูปหน้าศพอะมันไม่ตรงกันนะแล้วพบว่าชื่อที่มาให้เราอะนายจิตรกรอะเขายังมีชีวิตอยู่
อ้าว
ลองไปฟังเพิ่มเติมจากคุณสิรัญญาเจ้าของร้านค่ะ
จนพอไปถึงวัด น้องทีมงานอีกคนนึงเนี่ยเขาก็สังเกตว่าทำไมรูปหน้าศพถึงใช้คำว่านายจรเหล่ามากก็เลยไปถามว่าทำไมถึงเป็นนายจรเหล่ามากเขาก็เลยทางนายจ้างเขาเลยแจ้งว่าพอดีมี คุณชื่อจิตรกรที่ยังไม่เสียชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นญาติเขาหรือใดๆก็ไม่ทราบได้โทรไปทางติดต่อมาทางคุณแม่ของนายจ้างว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะแล้วเขาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
นั่นคนเป็นอยู่นะคะยังอยู่แล้วก็อยู่เมืองนอกด้วยอยู่สหรัฐอเมริกาหลังจากตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตสวมบัตรประชาชนคนอื่นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยอายัดศพเอาไว้เพื่อตรวจสอบนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยตัวตนที่แท้จริงของผู้เสียชีวิตคือใครกันแน่เพราะกังวลว่าอาจจะเป็นการอำพรางศพหรือไม่ทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะซึ่งบ้านหลังนี้มีชื่อของนายจิตรกรอยู่ในทะเบียนบ้าน
ครับ
ญาติของนายจิตรกรบอกว่านายจิตรกรเนี่ยเขาไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่สหรัฐอเมริกาได้ 7-8 ปีแล้วนานๆจะกลับมาเยี่ยมบ้านสักครั้งหนึ่งพอรู้ข่าวว่ามีคนเอาชื่อไปแจ้งตายก็ตกใจสิคะนายจิตรกรเองก็ตกใจหลังจากทราบข่าวค่ะจึงนำหลักฐานไปแจ้งความที่สภ.นาโพนะคะเคราะห์ดีที่ทราบเรื่องเร็วแล้วแจ้งความทันเพราะถ้ารู้ช้าแล้วการแจ้งตายสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีการจำหน่ายชื่อออกจากทะเบียนราษฎร์ถูกไหมคะดังนั้นถ้าคุณจิตรกรตัวจริงจะกลับไทยมามันจะมีปัญหางานเข้าไงอ้าวทำไมจิตรกรตกลงตายหรือยังไม่ตายถูกไหมคะมันก็จะมีปัญหากับการเดินทางกลับบ้านได้ค่ะ
ครับ ครับ